เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ติดตามรับชม และรับฟังรายการธรรมะ ทางช่อง YouTube อิสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน วันนี้มีประวัติของพระอสีติมหาสาวก อีกรูปหนึ่ง จะได้นำมาพูดคุยให้ได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน ท่านมีนามว่าพระปิงคิยะเถระ ท่านเกิดในสกุลพราหมณ์ในนครสาวัตถี เมื่อเจริญวัยแล้วได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยาในสำนักของพราหมณ์พาวรี ผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล ต่อมาพราหมณ์พารวีมีความเบื่อหน่ายในฆราวาส จึงทูลลาพระเจ้าปเสนทิโกศลออกจากตำแหน่งปุโรหิต เมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตแล้ว ได้ออกบวชเป็นชฎิลประพฤติพรตตามลัทธิของพราหมณ์ ตั้งอาสมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำโคทาวารีที่พรมแดนแห่งเมืองอัสสกะ และอาฬกะต่อกัน เป็นคณาจารย์ใหญ่บอกไตรเพทแก่หมู่ศิษย์ ปิงคิยมานพพร้อมด้วยมานพอื่นผู้เป็นศิษย์ ก็ออกบวชติดตามไปศึกษาศิลปวิทยาอยู่ด้วย ปิงคิยมานพเป็นคนหนึ่งซึ่งอยู่ในจำนวนมานพ16 คน ที่พราหมณ์ภาวรีผูกปัญหาให้ไปทูลถามพระบรมศาสดา ซึ่งประทับอยู่ที่ปาสานเจดีย์แคว้นมคธ ปิงคิยมานพได้ทูลถามปัญหาเป็นคนสุดท้ายว่า ข้าพระองค์เป็นคนแก่แล้วไม่มีกำลัง ไม่มีผิวพรรณ ผิวพรรณนั้นเหี่ยวย่นแล้ว ดวงตาของข้าพระองค์ก็เห็นไม่ชัดนัก หูก็ฟังไม่ชัด ขอข้าพระองค์อย่าเป็นผู้หลงชิบหาย ในระหว่างเลย ขอพระองค์จงตรัสบอกธรรมเป็นเครื่องละชาติชราในอัตภาพนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ทูลถามปัญหาถึง2 ครั้งแล้ว พระองค์ไม่ทรงแก้ประทานแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้ยินว่าถ้าทูลถามถึง3 ครั้งแล้วพระองค์จะทรงแก้ จึงได้ทูลถามปัญหาเป็นคนที่15ว่า โลกนี้ก็ดีโลกอื่นก็ดี พรหมโลกกับเทวโลกก็ดี ย่อมไม่ทราบความเห็นของพระองค์ เหตุฉะนี้จึงมีปัญหามาถึงพระองค์ผู้ทรงพระปรีชาเห็นล่วงสามัญชนทั้งปวงอย่างนี้ ข้าพระองค์พิจารณาเห็นโลกอย่างไร มัจจุราชความตายจึงจะไม่แลเห็นคือจะไม่ตามทัน พระบรมศาสดาทรงพยากรณ์ว่า ท่านเห็นว่าชนทั้งหลายประมาทแล้วย่อมเดือดร้อนเพราะรูปเป็นเหตุ เพราะฉะนั้นท่านจงเป็นคนไม่ประมาทละความพอใจในรูปเสียจะได้ไม่เกิดอีก ปิงคียมานพก็ทูลถามปัญหาอีกว่า ทิศใหญ่สี่ทิศน้อยสี่ เป็น10ทั้งทิศเบื้องบนและเบื้องต่ำที่พระองค์ไม่เคยเห็นไม่เคยฟังไม่เคยทราบ ไม่ได้รู้แล้วแม้แต่นิดหนึ่งไม่ได้มีในโลกเลย ขอพระองค์ตรัสบอกธรรมเป็นเครื่องละชาติชราในชาตินี้เสีย พระบรมศาสดาทรงพยากรณ์ว่าเมื่อท่านเห็นหมู่มนุษย์อันตัณหาครอบงำมีความเดือดร้อนเกิดขึ้น อันชราถึงรอบด้านแล้ว เหตุนั้นท่านจงอย่าประมาทละตัณหาเสียจะได้ไม่เกิดอีก พระบรมศาสดาทรงแก้ปัญหาจบลงแล้ว ปิงคียมานพได้เพียงดวงตาเห็นธรรม คือได้บรรลุเพียงโสดาปัตติผล เพราะเวลาฟังปัญหาพยากรณ์จิตของท่านมัวแต่ฟุ้งซ่านคิดถึงพราหมณ์ภารวีผู้เป็นอาจารย์ว่า ลุงของเราหาได้ฟังพระธรรมเทศนาที่ไพเราะอย่างนี้ไม่ อาศัยโทษที่จิตฟุ้งซ่าน เพราะความรักใคร่ในอาจารย์ จึงไม่อาจทำให้จิตสิ้นจากอาสวะได้ ลำดับนั้นปิงคียมานพพร้อมกับมานพ15 คน ทูลขออุปสมบทในพระธรรมวินัย พระองค์ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ท่านพระปิงคียะได้อุปสมบทแล้วจึงทูลลาพระบรมศาสดา กลับไปแจ้งข่าวแก่พราหมณ์ภารวีผู้เป็นอาจารย์แล้ว แสดงธรรมเทศนาแก้ปัญหา16 ข้อนั้นให้ฟัง ภายหลังได้สดับโอวาทที่พระบรมศาสดาตรัสสั่งสอน ได้บรรลุพระอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ในพระธรรมวินัย ส่วนพราหมณ์ภารวีผู้เป็นอาจารย์ได้บรรลุธรรมาภิสมัยเพียงชั้นเสขภูมิ หรืออนาคามิผล ท่านพระปิงคียะดำรงชนมายุสังขารอยู่โดยสมควรแก่กาลแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพาน ธรรมะสวัสดี